สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง3ลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่4นะครับเดือนมิถุนายน 2567 นะครับพี่ๆ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับแนวทาง3ลาวเมื่อคืนนี้มาแค่รอบเดียวก็คือสายรูดเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ลาวสามัคคีให้8กับ4ผลที่ออก470กับ44ใครรูดที่4เข้าไปที่44นะครับ เน้น43มา44นะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้2กับ6กับ รูด2เนาะผลที่ออก85738นะครับผมอันนี้ก็หลุดไปนะครับ เน้น27แล้วก็ให้67เนาะมา57นะครับ ลาว VIP ให้4กับ8ผลที่ออก751กับ57อันนี้ก็ หลัก5ก็ให้นะครับ8545แต่เข้ามา51กับ57เนาะอันนี้ก็หลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนในทางค่ำคืนนี้นะครับขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทาง ลาวสามัคคีนะครับให้9กับ5สายรูดให้ไปที่เลข5 50 54 57 90 94 97 3ตัว9 5 7นะครับผม นะครับประมาณนี้ ลาวสามัคคี VIP นะครับ ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ2กับ6เนาะแต่เมื่อวานนี้ไม่มานะครับสายรูดให้ไปที่เลข2 2 3 2 7 2 8 6 3 6 7 6 8 3ตัว6 2 8นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP 0 กับ 6 นะครับพี่ๆรูด 6 01 05 07 61 65 67 3 ตัว 061 นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสลับ3ลาวในรอบดึกก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทาง ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ